สวัสดีครับผมวันนี้มาดูกันว่า Kriknak ใน rank ยังจะเล่นไหวอยู่ไหม อันนี้เป็น Kriknak ตาแรกของซีซั่นนี้นะครับ ของผมเลย ตาแรกของผมในซีซั่นนี้ ไม่เล่น Kriknak นานละจำ combo ไม่ค่อยได้ แต่มันตัวมันเล่นง่ายผมจำได้ แค่หาจังหวะโดดล้วงให้ได้ก็พอ damage แรงต้นเกมจะจัด แต่ไม่รู้ว่าซีซั่นนี้จะไหวหรือเปล่า กิลเดอร์โว้ย ไม่เวทไม่เวท แค่มาส่องเฉยๆว่าจบไหน โอเค อ้าว first blood รู้เรื่อง ไม่แน่ใจเท่าไหร่ โอ้ไบรท์ว่าไง ไม่กล้าแลกว่ะ เฮ้ย ไม่เป็นไรครับ เฮ้ย มาอีกแล้วใครวะเนี่ย มึงใครเนี่ยฮะ ไปหน่อยไปหน่อย โหยน่าเล่นว่ะ อันตีแม่งหมดก่อน เฮ้ยอยากเล่น เสียตอนต้นพอไบเลย อ้าวศูนย์สาม ไหวปูนี่ สมัยทรงมันดูไม่ค่อยไหววะ ได้อยู่ได้อยู่ ลืมไป ระหว่างบินมันกด skill สองไม่ได้ อย่าลืมลืม ไม่เป็นไรไม่เป็นไร รอบหน้าไม่ลืมแล้ว มังดีกว่า ชืบหลบมายังหล่อเท่ skill สองมีไม่หลบ นี่ไม่เข้าสิ แต่ทำอะไรไม่ค่อยได้ เฮ้ยจังหวะนี้ เดี๋ยวนี้แล้วจังหวะนี้วอลขาดพุ่งเข้ามา เฮ้ยโดนล็อก เล่นเล่นเล่น สวย โอ้ โอ้เพื่อนกูตาย โอ้เพื่อนกูตาย เราเล่นกับโอเมนดีกว่าลุงงี้ กี่วิวะ อยากรู้มันจะหมดตอน ฮะ หมดน่าจะตอนหกนาทีป่าวว่าลืม เท่าไหร่ลืม มันเหมือนเป็นตัวกล้าเสี่ยงอะ <laughs> เข้าไปเสี่ยงบื้อๆเลย ตาย ห้าวดีนัก ส่ง ด้วงไปแนวหลังแต่ขวดแนวหน้า โคตรเท่เอาป้อมดีกว่า ผมไม่เห็นไบร์ทแล้ววะ <laughs> ไบร์ทมันหลุดเปล่าวะอ๋ออยู่ล่าง พอขาดฉันตีไปยังเพื่อน ไปไปไป ได้แล้วไปเลย มาฮึบตี ตี เฮ้ยแล้วโอ้โหเมดเพิ่งมา โอ้โห โหโดนลำยับเลยว่ะ เลขสิบรอบก็จะมาเอ้ากูมากูก็ตาย เมื่อกี้ผมไปป้อมมันก็แตกอยู่ดีนะผมไปนั่นจะตี รู้ว่าเรียกเว้ย แต่ว่าไปป้อมมันก็แตกอยู่ดีรอปิดตอนมันเผลอดีกว่า แบบนั้นน่าจะตุงกว่า ผมบ้าผมบ้า มามาเล่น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  โอ้ เฮ้ย damage โอเคเลย ก็เล่นได้นี่หว่า ผมไปเอา dark ครับ ไปเคลียร์หน่อยแล้วกันเกิดไม่ได้แล้ว เมื่อกี้ว้าว เราคงไม่ได้หรอก โอ้โห กูตาย โอ้โหเราเลี้ยวแรงจังวะ ทำอะไรได้วันนี้นอกจาก รอเล่นเฉยๆถอย